สวัสดีครับ นี่ก็ปีใหม่แล้วนะครับ ขออนุญาต ใช้โอกาสนี้สวัสดีปีใหม่กับน้องๆ เอ พี ทุกทุกคนเลยนะครับ ก็ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ดี ขอให้ทุกๆคนตั้งใจอยากได้อะไร ก็ขอให้สมหวังตามที่ตัวเองต้องการนะครับ ขอให้ทุกคนมีชีวิตครอบครัวที่ดีนะครับ ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับปีเก่าที่ผ่านมา ในฐานะตัวแทนฝ่ายบริหารทุกคนนะครับ ขออนุญาตขอบคุณน้องๆทุกคนที่ร่วมฝ่าฟันกันมาต่อสู้กันมานะครับ ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำจนกระทั่งเราสามารถเป็น บริษัทที่มียอดโอนมากที่สุดในอุตสาหกรรมปีที่ผ่านมาก็เช่นเดียวกันนะครับ ปีนี้ก็ฝากน้องๆนะครับ คือคือถ้าใครที่ขยันขันแข็งแล้วบอกว่าจะลดความเร็วลงก็ขออนุญาตอย่าเพิ่งลดความเร็วลงเลยนะครับ เพราะว่าปีนี้เนี่ยงานยากลำบากยังรอเราอยู่นะครับ ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เศรษฐกิจของประเทศเราน่าจะดีขึ้น พวกเราทุกคนรู้อยู่แล้ววันนี้จีนเปิดประเทศละนะครับ พี่คิดว่าพวกนักท่องเที่ยวเอ่ยอะไรเอ่ยก็คงกลับเข้ามาในประเทศไทย เศรษฐกิจประเทศไทยก็น่าจะดีขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน ความท้าทายก็ยังมีปีนี้เป็นปีที่มีการเลือกตั้ง พวกเรารู้กันนะเลือกตั้งทีไรปวดหัวทุกทีนะครับ แล้วก็เป็นปีที่เศรษฐกิจโลกก็ไม่มั่นคงนักนะครับ เป็นอะไรที่เราก็ต้องต่อสู้กันอีกในเรื่องของของเศรษฐกิจโลกทั้งหลายนะครับ ก็เป็นปีที่ challenge เพราะฉะนั้นด้วยภาพรวมทั้งหมดก็ก็คงเป็นปีที่ไม่ง่ายนะครับ เป็นปีที่ไม่ง่าย แต่ด้วยความเป็น เอ พี น้องๆ เอ พี ทุกคน ความที่เราร่วมมือร่วมใจกันทุกคนนะครับ ขออนุญาตฝากด้วย เวลาทำงานกันหนักๆเนี่ยพยายามใช้ outward mindset กันนะครับ เวลาทำงานหาปัญหา solve ปัญหา solve ไม่ได้ พยายามใช้ design thinking กัน แล้วมันจะทำให้น้องเนี่ยทำงานง่ายขึ้น คิดอะไรออกง่ายขึ้น มี creative ที่ดีขึ้นนะครับ สุดท้ายอีกทีนะครับ ขออวยพรน้องๆทุกคน ขอบคุณน้องๆทุกคนที่อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัว เอ พี สู้กันมาหลายๆปี ก็อยู่ร่วมกันสู้กันต่อในปีนี้ ซึ่งพี่เชื่อว่าเราทำได้ดีกว่าปีที่แล้วด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ปีกระต่ายนะ น้องๆทุกคนนะครับ ปีนี้พี่ก็ขอให้น้องๆทุกคน รวมทั้งครอบครัวของน้องๆทุกคนเนี่ยนะฮะ มีแต่ความสุข มีแต่ความสมหวังตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีกระต่ายนี้นะครับ แล้ว ถ้าน้องๆทุกคนหรือครอบครัวของน้องๆทุกคนเนี่ยคิดมีความคิดสิ่งใด ก็ขอให้ความคิดสิ่งนั้นเนี่ยสมความปรารถนาทุกอย่างทุกประการนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมหวังว่าปีหน้านี่คงเป็นปีที่พวกเราทุกคนมีความสุข ความเจริญ แล้วก็แข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัยอันตรายต่างๆนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ น้องชาว เอ พี ครับเฮียนุขออวยพรให้น้องมีพลังต่อสู้ตลอดปีใหม่นะครับ Happy New Year ครับ
ขอให้ปีนี้เป็นอีกปีแห่งความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคนชาว เอ พี ขอให้ทุกๆคนมีความมั่นคงทุกย่างก้าวของชีวิต สวัสดีปีใหม่ครับ
ขอให้น้องๆทุกคนประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ เพื่อนๆน้องๆชาว เอ พี ทุกท่าน เนื่องในวันขึ้นปีใหม่นี้ผมขออวยพรให้ทุกท่าน พบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดปีและตลอดไปนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ขอให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆนะครับ และเป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกๆคน ปีใหม่นี้พี่ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรง สวย หล่อ รวย ปัง เฮงเฮงเฮงค่ะ
ปีใหม่ปีนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนเติบโตขึ้นนะครับ มีความสุขสุขภาพแข็งแรง และมีแต่รอยยิ้มกันทั้งปีเลยนะครับ ขอบคุณครับ
คิดหวังสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้พี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ทุกคนใน เอ พี และบริษัทในเครือมีความสุขมากๆ ตลอดปีใหม่นี้นะครับ
สวัสดีครับ พี่พงษ์นฤทธิ์นะครับ สองปีที่ผ่านมาเราเจออุปสรรคกันมาเยอะแล้ว ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี Happy New Year ครับ น้องๆ โชคดีปีใหม่ครับ สู้ๆ
Happy New Year ชาว เอ พี ทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข และอย่าลืมส่งต่อความสุขให้กับทุกคนรอบๆตัวด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ Uh, Happy New Year. I'm Eguchi uh, from Mitsubishi Estate. I'm very appreciate uh, your great achievement last year. I hope this year will be a good one uh, for you and uh, your families. ขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะทุกๆคน ขอให้สุขสมหวังในทุกๆเรื่องนะคะ
เย้ Happy New Year นะ
สวัสดีปีกระต่ายค่ะทุกคน
ค่ะ ขอให้เป็นปีที่มีแต่รอยยิ้มนะคะ
ค่ะสำหรับปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะในชีวิต Happy New Year
ร่ำรวยร่ำรวยชีวิตปังๆนะ
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ เฮ้
ขอให้ปีนี้เป็นปีพิเศษสำหรับทุกคนค่ะ
สวัสดีปีกระต่ายนะครับ ขอให้ชาว เอ พี คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง คิดรักได้รัก คิดสุขได้สุข แล้วโบนัสปังๆนะครับ สวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงตลอดปีนะคะ
Happy New Year
ขอให้โชคดีตลอดปี เฮ้
สวัสดีปีใหม่ค่ะ เฮ้
ขอให้โบนัสเยอะๆ เฮงๆรวยๆ เฮ้
มีความสุขมากๆนะครับ